โอ้ยแอคอาร์ต ไปเดินมา กระเป๋ามาม่าไม่ต้องหรอกลูกถือกระเป๋าลูกก็พอ ถือมามาม่าถือให้กระเป๋ามาถือเอง ไปลงมาลงมาลงเองไปดูบอลลูนวันนี้ ลงเองครับ ไม่ถอดรองเท้าเดินลงมา ไม่ถอดรองเท้าครับ มาเร็วๆมาม่าไปแล้วนะเดินลงมาไปดูบอลลูน ลงเองลงเอง ลงเอง ไป ใส่รองเท้าดีๆ ไปขึ้นรถ